สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะฮะ ผมเป็นไรวะ ก็ ตอนนี้ก็บ่าย 3:12 นาทีนะครับ เพิ่งอัพแพดไปก็ เห็นว่าเป็นอีเวนต์จี้นะครับ ส่วนอาเทนาที่โดน ปรับไปถูกลงตอนนี้ก็น่าจะถูกอยู่นะ <laughs> 15,000 ลดตั้ง 5,000 ซึ่งไม่มีตังค์อยู่ดี ซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์จี้แห่งดวงดาวนะฮะ หรือเป็นกุญแจแห่งดวงดาวอะไรอย่างงี้ผมจะเรียกงั้น มันเป็นกุญแจที่เวลาตก แท่นและสามารถยกได้ทั่วทั้งแมปนะครับ ก็คือมึงจะไปยกแถบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอีเวนต์จี้อันเดียวอีกแล้ว ซึ่งในความคิดก็คงจะหายากมาก และกล่องจี้ก็ไม่มีแล้วด้วย หมดไปกับอีเวนต์เก่าๆหมดแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้จะหาไงเหมือนกันตอนนี้ อาจจะต้องแอบไปทำหลังไมค์อะไรเงี้ย เหนื่อย รู้สึกได้ GS เราจะได้เพชรหรือเปล่าวะ หรือว่าจะ GS แล้วได้เหรียญไม่รู้นะ มันมีเหรียญให้แลกด้วยนะฮะ เดี๋ยว ไปเปิดให้ดู เป็นจี้ฟิกได้นะอันนี้ อยากฟิกนะเนี่ย อันนี้ก็เล่น5รอบ นี่ สะสมเหรียญแรก 4กล่อง เอ้ย 4เหรียญแพ็กเกจท่องเที่ยวกับแพ็กเกจเศรษฐี ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ยังไม่อัปเดตเนาะ ไม่อัพแล้วนี่ว่า ไม่มีตังค์ดีเนาะ ลองสุ่มอ่ะ อยากได้วัตถุดิบ A มันอะ เอาไงดี จนอยู่ช่วงนี้ ถามว่าตอนนี้กำลังทำอะไร <laughs> เปิดที่อันนี้มาอัพนะครับ จนช่วงนี้จนอยู่ อาจจะลองทำอะไรเล่นๆแล้วกัน เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วก็ ค่าอัปเกรดก็น่าจะลดลง ครึ่งหนึ่ง ตามแบบหนังไทย อะไรอย่างนี้ อย่างนั้น จะให้ <laughs> สุ่มตรงนี้จนกว่าจะได้ GS อันนั้นมันก็กระไรอยู่ แต่ตรงเนี้ยมันได้ GA บ่อยนะ บ่อยกว่า GB ผมว่า จากอีเวนต์นู่นอะ อีเวนต์อะไร ไปอีเวนต์ ช่างเถอะ อีเวนต์เมืองคูณ2อะ กรัมเบยนะครับ โอเค นี้กำลังทำด้วยความหวังที่แบบว่า เดี๋ยวมันจะช่วยให้ เรารวมแล้วอาจจะได้ กุญแจ A มานะครับ แล้วก็เอากุญแจ A มารวม <laughs> ให้ได้ได้ไหมเนี่ย ท่องนะโม3จบ ตี โอ้โหถุงมือในตำนาน เอาไงดี เราจะลอง ทำจี้อันนี้กัน ลองอัพ 30% ก็มีโอกาสติดนะฮะ <laughs> มันหมายความว่าคุณต้องรวยพอสมควรที่จะอัพอย่างนี้ เอาแบบโคตรสิ้นเปลืองอะไรเงี้ย ผมอาจจะต้องรอประมาณ1 ทุ่มอะ รอตังค์ รอเพชรกลับมาอีกทีแล้วไปสุ่มตรงนู้น เพื่อจะได้วัตถุดิบมา แต่นั่นก็ยากนะ ถือว่ายากมาก <coughs> คิดก่อน ตอนนี้เราได้เหรียญมาแล้ว เราได้เหรียญมาแล้ว2เหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิด มันใช้4เหรียญ ใช้ตั้ง4เหรียญ เอาไงดี เอาไงดีนะ ที่กำลังทำตอนนี้คือไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> ส่องเอา GS แล้วก็พอได้ GS มันก็จะได้เหรียญไง เออดี <coughs> โถชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ <laughs> เพื่อแบบ ได้จี้กุญแจเลย ช่วงนี้ขี้เกียจแล้วหยิบเอาอยู่ มีเหรียญตรงนี้เหรียญนึง ช่วงนี้จน ตรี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  ไม่รู้เหมือนกันว่าอัพ A แล้ว A บวกบวก7แล้วเนี่ยจะได้ G A บวกมาสักอันไหม อะไรอย่างงี้ <coughs> กำเบยทีเดียว คลิปนี้อาจจะออกเร็วนะครับ แล้วก็ออกไปแบบ ทำอะไรไม่สำเร็จอะไรอย่างงี้ <laughs> กำ รีบปล่อย จริงกะว่าจะอัดสัก1 ทุ่ม ลองเทสก่อน คิดว่า ขี้เกียจละ เสียดายจีเลข9 <laughs> แต่ยังไงมันก็แบบ มันคงไม่มาแล้วมั้ง อีเวนต์เนี้ย เสียดาย PA บวกหมดเลยตอนนี้นะฮะ กองบินในตำนานพี่ค่ะ มาจากไหนวะ เต็มเลย เตือนไหม 5 ทีนี้ก็เป็นปัญหานะฮะว่า โอ้โห มาละ ขึ้นโชคกับเหรียญไดอาน่าทองคำ แพ็กเกจท่องเที่ยวมีบัตรเชิญไม่คาดฝันตัวบิน CAO นาฬิกาเลือกด่วนไม่ศักดิ์สิทธิ์เราต้องเล่นแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับ ถูกแล้วต้องเล่นแพ็กเกจท่องเที่ยวใช่ไหม จัดไปนาฬิกาอะไรเนี่ย ตรีแพ็กเกจ GS บวก7ไม่มีแล้ว มาแลกแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับเผื่อได้ นะเอ้ยกุญแจเลยก็ดีขี้เกียจแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะหาอันนี้มา มันชื่อไม่ขึ้น หลับตาเอ๊ะ ภาพบัตรเชิญไม่พาสันคิดตั้นนะซึ่ง อยากได้จากอีเวนท์ที่เร็วมากมายนะครับแต่ไม่มา แล้วก็มาอีเวนต์นี้นะครับซึ่งไม่รู้มาทำไม <laughs> เสียใจ เอาไงดี เอาว่าเดี๋ยวกลับมาทำอีกที1 ทุ่มแล้วกัน แต่1 ทุ่มผมอาจจะยังไม่อยู่บ้าน ก็อาจจะไปทำตอนอื่น ตี อัพอันนี้ได้แล้วนะแล้วก็จะได้ที่แห่งแสงสว่างกับ S G S บวกนะครับ รวมไป อยากได้เบิ้ล <laughs> กำ หนักกว่าเดิมอีก โช ปึ้มกำ เวรกรรม ทำไมได้2 อันวะ <laughs> เริ่มไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมได้2 อัน หรือว่า GS บวกก็ได้ด้วย เนี่ย ไม่มีอะไร ไหนเอ่ย ในคลาส S ทุกครั้งทำไม S บวกได้วะ งงวะ งงโคตรงงเลย ไม่ได้งงธรรมดามันโคตรงงเลย โอเคเอาเป็นว่าช่างมัน มีบัตรเชิญ <laughs> มี3อันละอ่ะ เฮ้ยมันคิดตันก็โอเคก็กำลังหาอยู่เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยว จะมารีวิวอีกทีแล้วกัน อันนี้มาแบบเร่งร้อนเฉยๆมาพรีวิวอะไรแค่นี้ก่อนละกัน <coughs> ตัวละครก็ยังไม่เห็นมีอะไรอัปเดตนะ หรือไม่มีอะไรอัปเดตอีกก็จะมาอีกทีแล้วกันนะครับ โชคดี เจอกัน คิคิ